บทที่ 757
คนผู้นั้นคือสหายเก่า ไม่ได้พบหน้ากันหลายปีแล้ว จู่ๆมาพบเขาเข้าจึงรู้สึกประหลาดใจ ตองซวนเอ๋อมีสีหน้าแปลกประหลาดเล็กน้อย แต่ปากกลับเอ่ยอย่างราบเรียบ สหายเก่าหรือ คนผู้นั้นคือผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดขั้นต้น คาดไม่ถึงว่าจะสามารถเข้าร่วมการชุมนุมในวันนี้ได้ หน้าตาก็ดูอ่อนเยาว์ น่าจะเป็นอาวุโสของพรรคเมฆคล้อย ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในช่วงนี้สินะ จะว่าไปแล้ว คนผู้นี้แซ่หาน และยิ่งไปกว่านั้น ชื่อยังเป็นเหมือนกับคนที่เจ้าเคยเอ่ยถึงก่อนหน้านี้อย่างไรอย่างนั้น
คงไม่ใช่คนคนเดียวกันหรอกนะ
มารเฒ่าวินลู่ตอบกลับตงซวนเอ๋ออย่างห้วนห้วน คาดไม่ถึงว่าจะไม่ได้โกรธเกรี้ยว กลับเอ่ยถามอย่างราบเรียบ ดูเหมือนว่าจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดากับตงซวนเอ๋อ ตงซวนเอ๋อได้ยินคำพูดของมารเฒ่า ก็หน้าซีดไปเล็กน้อย แต่ก็ยังเงียบกริบไม่ได้เอ่ยอะไรออกมา ดวงตาของมารเฒ่าวินลู่ฉายแววเย็นชา ส่งเสียงเหอะอย่างไม่แยแส และไม่ได้เอ่ยทักทามต่ออีก วางคิ้วพลันมีประกายแสงมืดสลัวแวบไปมา เมื่อมารเฒ่าพาตงซวนเอ๋อมาถึงหน้าตำหนักนั้น ผู้บำเพ็ญเพียรที่เข้าเวรอยู่ต่างตัวสั่นงันงก เอ่ยถามแค่ไม่กี่ประโยคก็รีบเปิดทางให้ แน่นอนว่าตงซวนเอ๋อไม่มีทางเข้าไปข้างในได้ จึงทำได้เพียงถูกผู้บำเพ็ญเพียรคนหนึ่งพาไปยังพักผ่อนที่ปีกตำหนัก หลังจากที่หานลี่เข้าไปในตำหนักแล้ว ไม่นานก็เห็นทางเข้าของห้องโถงหลัก จึงเร่งฝีเท้าเดินเข้าไปทันที ภายในตำหนักนั้นตกแต่งอย่างเรียบง่าย นอกจากเสาศิลาขนาดใหญ่แล้ว ตรงกลางก็ว่างเปล่า ทุกๆ2-3จ้างจะวางเก้าอี้ไม้ที่ดูวิจิตรงดงามพิเศษเอาไว้ตัวหนึ่ง มีมากกว่า 16-17 ตัว และบนเก้าอี้พวกนี้ก็มีผู้บำเพ็ญเพียรที่มีสีหน้าหลากหลาย 7-8 คนนั่งอยู่
เมื่อเห็นหานลี่เดินเข้ามา ก็เหลือบตามามองแวบหนึ่งด้วยความเย็นชา บ้างก็แซงทำเป็นมองไม่เห็น บ้างก็หลับตาโคจรพลังยุทธล้วนสนใจอยู่กับการกระทำของตนเอง ราวกับไม่มีใครอยู่รอบกายอย่างไรอย่างนั้น ทว่าหนึ่งในนั้นที่เห็นหานลี่เข้ามา กลับเผยรอยยิ้มเป็นมิตรออกมา แล้วกวักมือเรียกหานลี่พลางเอ่ยว่า สหอยหาน ออกมาจากการกักตนแล้ว ถ้าหากไม่รังเกียจแล้วก็มานั่งข้างผู้แซ่หลงเถิด คนผู้นั้นก็คือ ผู้ดูแลของพันธมิตรมัคคาสวรรค์จากพรรคเพรียกหง นามว่าหลงหานนั่นเอง ขอพระคุณท่านพี่หลง หานลี่ไม่ได้ปฏิเสธ และนั่งลงที่เก้าอี้ด้านข้างของเขา จากนั้นก็พิจารณาผู้ที่นั่งอยู่ในนั้น แล้วนั่งหลังตรงอยู่เงียบๆ ไม่ได้เอ่ยอะไร ผ่านไปชั่วครู่ เงาร่างของมารเฒ่าหวินลู่ก็ปรากฏขึ้นที่ทางเข้า เมื่อเขาเห็นผู้ที่อยู่ในตำหนัก ก็หัวเราะคิกคัก พลางเดินมายังเก้าอี้ที่ว่าง และนั่งลงอย่างสง่างาม ไม่ไกลจากจุดที่เขานั่งลง มีชายชราชุดสีฟ้าคนหนึ่งนั่งอยู่พอดี คนผู้นี้ถือกาน้ำสีเขียวมรกตเอาไว้ในมือ อีกมือหนึ่งถือจอกสุราสีขาวเอาไว้ และกำลังดื่มโดยไม่สนใจผู้ใด เมื่อมารเท่าหวินลู่นั่งลงใกล้ๆ กลิ่นไอสตรีก็โชยเข้ามาทันที ชั่วขณะนั้นทำให้คนผู้นั้นที่ได้กลิ่นถลึงตาใส่มารเฒ่าแวบหนึ่ง และรู้สึกซวยมาก มารเฒ่าไม่สนใจความไม่พอใจของชายชราผู้นั้น แววตากลับเปล่งประกาย ตกลงบนร่างของหานลี่ที่อยู่ตรงข้าม เวลานี้เป็นคราวที่หานลี่ต้องนั่งไม่ติดแล้ว หลังจากที่เขาขมวดคิ้วก็หลับตาเสียเลย ใบหน้าไร้ซึ่งความรู้สึก แต่ในใจกลับครุ่นคิดถึงความสัมพันธ์ของมารเฒ่า และตงชวนเอ๋อ ตอนนั้นตงชวนเอ๋อถูกผู้นำน้อยของพรรคมารร่วมสำราญจับไป และเข้าร่วมกับพรรคมาร ถึงแม้ว่ามารเฒ่าผู้นั้นจะมีชื่อเสียงฉาวโฉก แต่ก็ไม่น่าจะลงมือกับลูกศิษย์ในพรรคของตนเอง ทั้งสองน่าจะมีความสัมพันธ์อะไรอีกสักอย่าง มิเช่นนั้น มารเฒ่าคงไม่พาตงชวนเอ๋อมาร่วมการชุมนุมด้วยหรอก
ในตอนที่หานลี่กำลังรู้สึกสับสนอยู่นั้น ด้านนอกก็มีเสียงฝีเท้าคนดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง แน่นอนว่า คนพวกนี้ล้วนอยู่ในระดับก่อกำเนิดขั้นกลาง พวกเขาบางคนก็เป็นคนรู้จักกัน บางคนก็เป็นศัตรูคู่อาฆาตกัน เช่นนั้น เสียงทักทายและเสียงหัวเราะเยาะเย้ยก็ดังขึ้นในตำหนักบ้างเป็นครั้งคราว เวลานั้น สายตาของมารเฒ่าจึงเลื่อนออกจากร่างของหานมี่ แต่หานลี่ยังคงหลับตาอยู่ไม่เคลื่อนไหว เขารู้ตัวว่า ท่ามกลางผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดขั้นกลางพวกนี้ ไม่มีผู้ใดเลยที่เขารู้จัก แน่นอนว่าจึงไม่จำเป็นต้องทักทายผู้ใด สหายวิญญาณแหลกละเอียด คิดไม่ถึงว่าเจ้าก็มา ได้ยินว่าเคล็ดวิชาลับก้าววิญญาณของสหาย ฝึกฝนจนถึงขั้นสุดยอดแล้ว ช่างเป็นเรื่องที่น่ายินดีจริง ๆ วิญญาณแหลกละเอียด ชื่อนี้ทำให้หานลี่ใจเต้นระรัว อดไม่ได้ที่ลืมตาคู่นั้นขึ้นเห็นเพียงทางเข้าตำหนัก มีชายชราสวมชุดสีดำ ดูผอมแห้งคนหนึ่งเดินเข้ามา และผู้บำเพ็ญเพียรชุดสีดำคนหนึ่งในตำหนักก็เอ่ยทักทายเขาด้วยความกระตือรือร้น หลังจากที่ชายชราชุดดำตกตะลึงแล้ว สีหน้าก็ประดับด้วยรอยยิ้มพลางเดินเข้ามา ทำไมสหายหานเคยพบอรหันต์วิญญาณแหลกละเอียดมาก่อนหรือ หลงหานที่นั่งอยู่ด้านข้างเห็นความผิดปกติของหานลี่ จึงเอ่ยถามพร้อมกับรอยยิ้ม เปล่า ผู้แซ่หานแค่เคยได้ยินพี่เฉิงกล่าวถึงคนผู้นี้ ได้ยินว่าความสามารถของเขาไม่ธรรมดา หานลี่เอ่ยด้วยสีหน้าไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องที่ตนเองเคยสังหารผู้บำเพ็ญเพียรกลุ่มหนึ่งของวิญญาณแหลกละเอียด ในแคว้นเย่เลยแม้แต่น้อย
<laughs> นั่นก็ไม่แปลก ข้าจำได้ว่าอาวุโสเฉิงคือประมือกับคนผู้นี้และเสียเปรียบอยู่ไม่น้อย แน่นอนว่าคงจำเขาได้ดีทว่าจากชื่อเสียงของสหายหานในตอนนี้ก็ไม่จำเป็นต้องหวาดกลัวอีก แต่ท่ามกลางผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดขั้นกลางนั้น มีอยู่หนึ่งคนที่สหายหานอย่าไปล่วงเกินจะดีที่สุด คนคนนั้นทำให้สามมหาผู้บำเพ็ญเพียรของเทียนหนานปวดหัวมากจริงๆ หลงหานหัวเราะน้อยๆ พลางใช้นิ้วแตะที่ริมฝีปากขณะเอ่ย ทำให้สามมหาผู้บำเพ็ญเพียรปวดหัวได้ มีคนเช่นนี้อยู่ด้วย หานลี่เลิกคิ้วรู้สึกตะลึงขึ้นมา แน่นอนว่ามีอยู่แล้ว คนผู้นั้นเคยประมือกับสหายจื้อหยาง หนึ่งในสามมหาผู้บำเพ็ญเพียร ถึงแม้ว่าจะเกือบเอาชีวิตไม่รอด แต่ก็ทำร้ายสหายจื้อหยางได้เช่นกัน ยิ่งไปกว่านั้นยังหนีไปได้ ดังนั้นคนผู้นี้จึงแทบจะเป็นผู้ที่สามมหาผู้บำเพ็ญเพียรยอมรับ แต่แค่คนผู้นั้นรักสันโดษ ต่อให้เกิดเรื่องใหญ่อย่างนักรบอาคมรุกรานเข้ามา จะมาช่วยหรือไม่นั้นก็พูดยาก มิเช่นนั้นคงมีผู้ช่วยเพิ่มอีกหนึ่งคน หลงหานเอ่ยอธิบายอย่างละเอียด ทำให้ผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดขั้นปลายได้รับบาดเจ็บหนัก คนผู้นี้สุดยอดจริงๆ ไม่ทราบว่าคือผู้ใด น่าจะมีชื่อเสียงไม่น้อยสินะ หานลี่เอ่ยถามอย่างสนใจ สหายต้องเคยได้ยินชื่อเขาอยู่แล้ว เขาชื่อตัวประหลาดเท่าสวรรค์รังเกียจ สหายน่าจะคุ้นหูน่าสินะ หลงหานหัวเราะขณะเอ่ย ตัวประหลาดเท่าสวรรค์รังเกียจ คาดไม่ถึงว่าจะเป็นผู้นั้น เคยได้ยินมานานแล้วจริงๆ หานลี่หัวเราะยังขมขื่นออกมา พลางเอ่ยพึมพำกับตนเอง ชั่วขณะนั้นในหัวพลันมีภาพฉากในเขตหวงห้ามต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ปรากฏขึ้น จารชนของสองสำนักมารธรรมะในตอนนั้น ล้วนมีท่าทีหวาดกลัวตัวประหลาดเท่าสวรรค์รังเกียจเป็นอย่างมาก แต่ว่าในบรรดาผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดขั้นกลาง ดูเหมือนว่าพี่หลงและภรรยาจะเป็นรองแค่สามมหาผู้บำเพ็ญเพียรสินะ หานลี่กระพริบตาปริบๆ เอ่ยพร้อมกับหัวเราะคิกคัก แต่เมื่อหลงหานได้ยินแล้วกลับสั่นศีรษะ
ถึงแม้ว่าข้าและเผิงปิงจะมีความสามารถ แต่หากต่อสู้กับคนผู้นี้เพียงลำพังแล้ว ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา แน่นอนว่าหากร่วมมือกันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง หลงหานเอ่ยด้วยสีหน้าราบเรียบ
หานลี่ได้ยินแล้ว พลันหัวเราะ ตอนที่กำลังคิดจะเอ่ยอะไรอีกนั้น จู่ๆกลับสัมผัสได้ว่า มีคนมองตนเองอยู่ แววตาจึงเย็นเยียบ ดูเหมือนว่าจะมีเจตนาไม่ดี หานลี่รู้สึกระวังตัวขึ้น แต่ใบหน้ากลับไม่เปลี่ยนแปลง หันหน้าไปเล็กน้อย มองสบตาคนผู้นั้นแวบหนึ่ง คาดไม่ถึงว่าจะเป็นคนแปลกหน้า ชายชราคราวยาวที่สวมชุดสีเขียวมรกต เมื่อชายชราเห็นหานลี่เหลือบตามามอง แววตาเย็นชาก็อ่อนแสงลง เลื่อนสายตาออกไปด้วยใบหน้าไร้ความรู้สึก แต่หานลี่กลับไม่ได้วางใจขึ้นเพราะเหตุนี้ กลับจ้องคนผู้นั้นอยู่นานด้วยแววตาเปล่งประกาย ทำไม สหายหานจำคนผู้นั้นไม่ได้หรือ หลงหานที่สนใจฉากนี้อยู่ พลันหัวเราะขึ้นมาเบาๆ ความหมายของพี่หลงดูเหมือนว่าข้าควรจะรู้จักเขาหรือ หานลี่รู้สึกกลัดกลุ้มขึ้นมาหลายส่วน คนผู้นั้นคืออาวุโสตงเมนทูของพรรคเคลื่อนวิญญาณ ควบคุมอำนาจทั้งหมดของพรรคเคลื่อนวิญญาณ ถึงแม้ว่าข้าไม่เคยคบค้าสมาคมกับคนผู้นั้น แต่ได้ยินว่าคนผู้นี้และกู่ซวงผูมีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน จนแทบจะเป็นเหมือนพี่น้องกัน และเจ้าก็สังหารกู่ซวงผูด้วยฐานะของจารชนคนมู่หลาน ถึงแม้ว่าคนผู้นี้จะไม่ได้พูดอะไร เพราะมีพยานหลักฐานแน่นหนา แต่ความไม่พอใจที่มีต่อเจ้านั้นก็ต้องมีอยู่แล้ว สหายต้องระวังตัวสักหน่อย หลงหานกำชับอย่างมีความหมายลึกซึ้ง หานลี่ได้ยินแล้ว พลันถูจมูกไปมา ใบหน้ามีรอยยิ้มขมขื่น ปากก็เอ่ยขอบคุณติดๆกัน
ภายในระยะเวลาสั้นๆ เก้าอี้ในตำหนักก็มีผู้บำเพ็ญเพียรนั่งอยู่8-9ส่วนแล้ว จะว่าไปแล้วก็น่าขัน ไม่รู้ว่าตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจ ผู้บำเพ็ญเพียรสายมารแทบจะนั่งอยู่ทางด้านขวาของตำหนักกันทั้งหมด และผู้บำเพ็ญเพียรพันธมิตรหลักก็ครอบครองเก้าอี้ส่วนใหญ่ของด้านซ้ายของตำหนักเอาไว้ มีเพียงพันธมิตรหมักคาสวรรค์และผู้บำเพ็ญเพียรของเก้าแคว้นพันธมิตรที่ดูเหมือนว่าจะอย่างไรก็ได้ นั่งอยู่ตามอำเภอใจทั้งด้านซ้ายและขวา
ท่ามกลางผู้บำเพ็ญเพียรพวกนี้ คนคุ้นเคยของหาลี่อีกคนหนึ่ง ก็นั่งอยู่ในนั้น นั่นก็คือ ผู้บำเพ็ญเพียรแทรกข่วงของหอล่องลอย เขานั่งอยู่ด้านข้างพวกสายมารพอดี เมื่อเห็นหาลี่มองมา ก็ส่งยิ้มให้หาลี่ หานลี่จึงพยักหน้าเป็นการทักทายเล็กน้อย
เวลานี้หลงหานที่อยู่ด้านข้าง พลันถ่ายทอดเสียงมาชี้ตัวผู้บำเพ็ญเพียรของพันธมิตรหมักคาสวรรค์อีกสองคนให้หาลี่รู้จัก คนหนึ่งคือฮูหยินที่สวมชุดสีอ่อนใบหน้าธรรมดาธรรมดา อีกคนคือชายชราที่หน้าตาโหดเหี้ยม หาลี่เหลียบมองสองคนนี้แวบหนึ่ง แล้วจดจำหน้าตาของพวกเขาเอาไว้ในใจ เวลานี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะคนมาเยอะแล้วหรือไม่ ผู้ที่นั่งอยู่ต่างก็มีสีหน้าเคร่งขรึม ไม่มีผู้ใดพูดคุยกัน ล้วนมองพิจารณาคนอื่นด้วยสายตาเย็นชา ท่ามกลางผู้บำเพ็ญเพียรพวกนี้ หาลี่ถือได้ว่าเป็นผู้ที่พิเศษที่สุด จากจิตสัมผัสที่แข็งแกร่งของตัวประหลาดเฒ่าพวกนี้ ก็แทบจะกวาดสายตามาบนเรือนร่างของหาลี่ที่ไม่ได้มีเจตนาจะปิดบังในเวลาเดียวกัน และก็มองออกว่าพลังยุทธของเขาตื้นเขิน แน่นอนก็จึงรู้ว่าหาลี่คือใคร
อย่างไรเสีย ชื่อเสียงของหานลี่ในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมา ก็ถือได้ว่าเกรียงไกร ตัวประหลาดเฒ่าพวกนี้ไม่อาจไม่เคยได้ยินได้ และหานลี่ที่นั่งหลับตาอยู่ตรงนั้น ก็ไม่สนใจผู้ใด ท่าทางไม่สะทกสะท้าน ตอนที่ในตำหนักเริ่มเปลี่ยนเป็นเงียบสงัด ในที่สุดก็มีคนสามคนเดินออกมาจากประตูข้างของตำหนัก ชายร่างใหญ่สวมชุดสีดำคนหนึ่ง ชายชราผมสีเขียวคนหนึ่ง และนักพรตที่แขวนกระบี่ไว้ที่หลังคนหนึ่ง หาลี่มีสีหน้าราบเรียบ แต่ในใจกลับเต้นระรัว สามคนนี้คือสามมหาผู้บำเพ็ญเพียร และเป็นผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดขั้นปลายสามคน ที่ดำรงอยู่ในเทียนหนานมาพันกว่าปี คนอื่นๆ ล้วนมีสีหน้าหลากหลาย แต่ส่วนใหญ่แล้วล้วนเหมือนกับหาลี่อย่างไรอย่างนั้น ล้วนมองทั้งสามคนด้วยสีหน้าราบเรียบ รอพวกเขาเอ่ยปากอย่างเงียบๆ